ไอรีเลียไอรีเลีย กลับบ้านกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน <laughs> กลับบ้านก่อนรอดปะรอดปะอ้าว ไปแล้ว <laughs> ช่วยด้วย ช่วยด้วยกู teleport หนีเลย กู teleport หนีเลยค่ะ
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดรับชมอย่างมีวิจารณญาณ Enjoy ค่ะ
อ้าวมาแล้วค่ะ ตื่นเต้นมาก สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเกม L L Y Rift กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นตัวละครใหม่กัน คือเสียงตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าแบบนี่เป็นตาแรกที่เล่นนะแก คือไม่เคยกดมาก่อน อันนี้เป็นตาแรกเลยอุ้ยแล้วก็คือ map มีการเปลี่ยนด้วย ดูจากรูปทรง map ก็คือมีการเปลี่ยนพุ่มไม้นะคะ แล้วก็เห็นว่ามีในด้านของการเร่งความเร็วเอ่อการเกิดมังกรด้วยอะ ปึ้ง ปึ้ง ดึงค่ะอุ้ย ทำเป็นเล่นแรงนะเอาดีฉันว่าเราแบบกดเรียนได้เลยอะ เออ แล้วก็ดึง อย่างนี้เลย อย่างนี้ได้เลย อย่างนี้ได้เลย อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้เลย อย่างนี้ได้เลย ปึ้ง ปึ้ง เอาไง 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 แล้วไง แล้วไง เออ ใช้แฟบไปแล้วอ้าฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ยอยากฆ่ามันน่ะ อีควาย มึงโง่เหรอเออเออเออนี่ แล้วอยู่ดีมันเป็นบ้าพุ่งเข้ามาเป็นไรโรคจิตปะ เออ แล้วทุกคนคือ spell teleport เอามาใหม่แล้วนะคะ เมื่อก่อนมันจะเป็นรองเท้า อันนี้จะเป็นอันนี้แล้ว เป็นของแล้ว แล้วก็รองเท้ามีการปรับเปลี่ยนด้วยมี Galeforce อะไรเข้ามาใหม่ที่เป็นของ เอ ดี ซี พุ่งได้นะคะ แล้วก็ของอย่างอื่นเยอะมากเลยอะ่ะ ซึ่งแบบว้าวเหมือนกันนะ เอาไหมล่ะ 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 มึงเอาไหมล่ะ ฮะ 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 โอ๊ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เดี๋ยวฉันจะกด teleport หนีลืมไป อุ้ย ulti คือเมื่อกี้พอเข้าใจว่ากดปุ๊บอะมันจะสร้างวงขัง แล้วก็คือฉันก็จะออกไม่ได้ไง ถ้าฉันออกไปปุ๊บอะมันจะทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งอีดอก อุ้ย อุ้ยชิบหายละ ชิบหายละ <laughs> ชิบหายละ ฉันกลับบ้านก่อนดีกว่า อีนี่หายไปแล้ว ไอเรียหายไปแล้ว อุ้ย โซน่า โซน่า กูเทลงเลยค่ะ มาแล้วไปเลย
ตีมาขอถ่ายรูปแล้ว
ไปเลยปึ้ง เอ๊ะ เอ๊ะ เอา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  เออ อีดอกทำอะไรตลกมากเลยอะ คือมันไม่มีคนอยู่เมื่อกี้ โอ๊ย แป๊บนึงเว้ย แป๊บนึง โอ๊ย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 แป๊บนึง เออ เออ เอิ่ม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 โอ๊ย อีดอกคือรู้สึกแปลกๆในการเล่นนิดนึงนะ และไอริเลียดันบ้านฉ่ำกำลังมากำลังมาแล้วกำลังมาแล้ว หายตัวก่อน หายตัวก่อน เปิ้ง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  นี่ความสวย คือถ้าจำไม่ผิดเหมือน ulti มันจะขังฝั่งศัตรูด้วยนะ คือเลิศมากเลยอ่ะ หายตัวหายตัว มึงเป็นอะไรอืออือเออดึง ดึง เอาสิ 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 ดึง จะตายนะมึงอ่ะ มาเจอกันได้นะคะ เอาไง เออ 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 ตายไปเลย <laughs> โดนวงตายไปเลยค่ะ ความสวย เอ้ยเลิศอ่ะ อีเวโก้คือแบบไม่อยู่เลยอ่ะ มันเอา buff อยู่ปะวะ เดี๋ยวฉันจะไปดูนะ ไหนตีลองเช็คดิมีปะ อุ้ยนี่ไงมันเอาอยู่จริงด้วย เออ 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 เอาไงคะ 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 ไปไหนละ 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 ไม่มีอีกในอีดอกลืม เออจบ ไอรีเลีย ไอรีเลีย กลับบ้าน กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน <laughs> กลับบ้านก่อน รอดปะรอดปะอ้าว ไปแล้ว <laughs> ช่วยด้วย ช่วยด้วย กู teleport หนีเลย กู teleport หนีเลยค่ะ ทันปะทันปะ ไม่ทัน <laughs> อ้าวเยี่ยมมากรังไรมากเมื่อกี้ อุ้ย เคทลินโซน่าคือไม่ช่วย carry เลยเอา เคทลิน เคทลิน แล้วทำไมชีสู้อ่ะ ชีไม่หนีสักทีอ่ะ อ๋อนี่ละนี่ละ <laughs> เออ เออ ไปไม่รอดนะคะฉันไปสู่คลิป แล้วมันเป็นอะไรกับบ้านฉันมากไหมเนี่ย มาเอาบ้านกูคืองงค่ะ ไปไหนแล้วมึงอะ ตบไหม เออ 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 ชีชีเข้ามิติลี้ลับแล้ว ชีเข้ามิติเหรอ เอาไปไหนแล้ว เดี๋ยวฉันขังต่อ เดี๋ยวฉันขังต่อ ขังต่อ ปึ้ง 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 โอ้โอ้โอ้ซอนยาซอนยาหนี เออ เลิศ ความสวย ไปแล้ว สกอร์ฝั่งตรงข้ามคือไปไม่รอดแล้วอ่ะ อันนี้คือฉันกด normal นะคะ คือไม่ได้เล่นตัวนี้ในแรง แต่ก็ดีแล้วแหละ ทำให้ฉันรู้ว่าอีตัวนี้เล่นยากมากนะคะ อีออโรล่าคือไม่ใช่ว่าจะเล่นง่ายเลย เนี่ย โอ้โอ้เอาไง เอาไง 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 ดึง เอาไง เป็นแทงนะเนี่ย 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 เอาไง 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 โหเลือด อุ้ย โอ้ยยาโอยาโอ เอาไง ขังค่ะ ขังค่ะ ปึ้งค่ะ ปึ้งค่ะ หายตัวค่ะ อยู่ไหนคะ ดึงค่ะ ตายไปเลย เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ ยาโอ เอาไหมล่ะ เอาได้นะคะ ตบได้นะคะ มั่นค่ะ เออ เอาไง อ๋อชิมิโร่ละ อุ้ยเลนล่าง ไหนฉันลองสู้กับมันดิ ดูดิว่ามันสู้ได้ไหม เอาไหมล่ะ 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 เออเออเออเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เดี๋ยวมันจะไหล เดี๋ยวมันจะไหล <laughs> อ้ายแฟด <laughs> อีควายคือกูจะกดแฟดไปกด teleport งง โอเค ฉันจะไม่ใช้ teleport แล้วจบ <laughs> teleport มันเหมาะกับ top lane นะคะ คือฉันไม่น่าหยิบมาเลยคือทำอะไรไม่ได้เลย กดใช้ teleport รอบเดียวด้วยซ้ำงง มันไม่มีโอกาสได้ใช้อ่ะ ถ้าเล่น top lane อย่างเงี้ย เราไปดันเลนแล้วเรา teleport มาช่วยเพื่อนได้ใช่ไหม แต่อันนี้คือฉันเดินเลน ฉันเดินทั้ง map อยู่แล้วอะไม่จำเป็นต้องใช้เลย แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ได้ใช้แน่ฉันเกิดก่อนทุกคน ฉันเกิดก่อน ฉันเกิดก่อน นี่นี่นี่ teleport warp ไป warp ไปปึ้งมาแล้ว ทุกคน สามสองหนึ่งปึ้ง ปึ้ง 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 โอ้โห โอ้ค้าง เออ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  ดึง หายตัว หายตัว โอ้ย stun stun เอาไหมล่ะพุ่งพุ่งมาค่ะ พุ่งมาเลย เอาไง เอาไง รออยู่นะคะ รออยู่นะคะ พุ่งมาเลยเถอะคะ พุ่งมาสิคะ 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 คือมันไม่ได้สู้สักทีอะงงไปหมด เออ เออ อุ้ยโซน่า ชิบหายละ เปิ้ง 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 โอ้ยสัญญาก่อน อีดอก โอ้ย เอ้ยไม่รอด โอ้ย คือแอบเล่นยากอยู่นะ อีตัวเนี้ย ตรงนี้แลดู แลดูวุ่นวายแลดูเยอะแยะนะคะติด travel ปึ้ง เอาวับวับไปวับไป ปึ้ง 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 ดึง ดึง โอ้ย อีนั้นไม่ตาย ข้างหลัง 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 ดึง มาไหมละมึง มาไหมละมึง <coughs> ดึง ไปค่ะ ไปค่ะ ไหลค่ะ stun ให้หน่อยโซน่า ไม่ถึงอ่ะเฮ้ย อี skill สามอ่ะ มันเหมือนเคทลีน แต่มันช้ากว่ามากเลย เลยแบบยัง ยัง ยังยากอยู่ ฉันยากหนึ่งหนึ่งว่ะ โผล่มาคือมัน มันวิ่งหนีกันหมดเลยอะมันไม่มีใครมาหนึ่งหนึ่งกับฉันเลยอะอ่ะชีเริ่มเอาบาลอนแล้ว อุ้ย อีดอกกูกดอะไรนี่ ฉันจะว้าไป ฉันจะว้าไป เออ เออ ulti ปึ้งปึ้งปึ้งจบ อย่างนี้เอาว้าไปว้าไป มาไหมล่ะ มาไหมล่ะคะ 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 เออตายไปเลย เบิร์ดแรงมาก อีดอกทำไปเล่น เอิมแฟตไอ้หนีได้ โอเค เอิมเอิมเอิมตาย ตีตีเบิ่มตายไปเลยอุ้ยแรง อีดอกทำเป็นเล่นเออเออเออดึง ปึ้ง ตายไปเลย โอ้ my god ความสวย อุ้ยถือว่า โอ้ my god โอ้ my god อุ้ยทำไมมันแรงจัง คือฉันตกใจเพราะมันแรง skill เนี้ยแรงมากเลยอะอียิง ฉันจะรับ ฉันจะเรียกว่ายิงลูกซองแล้วกันมันเหมือนยิงลูกซองอะแรงมาก อี skill เนี้ยไม่เท่าไหร่หรอก แต่ยิงลูกซองคือแรงมากอะแบบบึ้งหนึ่งเลือดหายไปเกือบครึ่งหลอดเลยคืองง เออเนี่ยดึง โอ้โห ตายไปเลยอะคืออะไรอะอีดอก คือมันแบบงงอะ เนี่ยแรงมากอ่ะ เฮ้ยคือมันไม่ใช่ละ อีดอกตัวนี้โกงละ เออจบ มันเล่นยากจริงนะ แต่อีเหี้ยมันแรงมาก มันโกงไปแล้วค่ะ มันวิกฤตละค่ะ วิกฤต meta ละค่ะ นี่ ดึง อ้าวไม่ทัน ตายก่อน
ปากดีเออเหี้ยเนาะ
เนี่ยดึงปึ้งเนี่ยฉัน skill เดียวอ่ะ ครึ่งหลอดอ่ะ
เออ
คืออะไรอ่ะ
เออ
โกงไปปะ เดี๋ยวฉันรอ ulti เดี๋ยวฉันรอ ulti มา มึงมา ulti ค่ะ ulti ค่ะ ปึ้งค่ะ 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 ตายให้หมดค่ะ อีดอกแรงชิบหาย เดี๋ยวฉันจะ ulti เดี๋ยวฉันจะปึ้ง ปึ้ง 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 นี่ อีดอกแรงมาก แล้วฉันจะดึง ดึง ปึ้ง ตาย หายตัวต่อ จบ แต่เมื่อกี้คือเกือบขิดเหมือนกันนะ เข้าไปลึกเกิน อุ้ยมันจะฆ่าเพื่อนเรา มันจะฆ่าเคทลีน ฉันเป็นหัวแถวเอง หัวแถวแล้ว ไม่มี ulti เว้ย โอ้ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบเออเขิดฉันไม่เคยเข็ด เออ ไปไม่รอด ปึ้ง จบ เดี๋ยวมันพีกนะทำเป็นเล่น บึ้ม เออโอเคลินยิงฟรีปึ้ง ปึ้ง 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 เออ จบ ปึ้ง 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 โอ้ย คือไม่ได้จะ warp อีดอกกดผิด ฉันจะกดซอนย่าคือมือมันไปโดน teleport อะ เหี้ยอยู่นะ <laughs> เอาเป็นว่าฉันไม่ใช้ teleport แล้ว คือไม่ชินจริง ๆอะ มันมันดีนะที่ปรับเข้ามาแต่แบบไม่เหมาะ <laughs> ไม่เหมาะกับฉันเท่าไหร่ ไม่แพ้ที่บ้านเหลือแค่นั้นเจ็ดร้อยเลือดน่ะ เลือดเจ็ดร้อยอะ แต่คือบ้านเขาจะจบละ เออ เข้าไปลึกมาก เออ ดึงเข้า มาแล้วมาแล้ว อืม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 ดึง จบ ulti เปิ้ง วาไปวาไป อ่ะเอากูวาไปวามางง <laughs> เออ เออเออเออดึงดึง เป่าปึกจึกจึกดึง จึกแทงบ้านให้ teleport เอ้ยแทงก่อน เออจบในที่สุดคือพูดสรวนไปหมดงงมาก คือมันเป็นตัวที่เล่นแล้วงง ทำให้ฉันพูดงงไปด้วยเลยนะคะ นี่คือการรีวิวตัวละครใหม่ออโรรานะคะ คือเป็นตัวละครที่บอกเลยว่าต้องแบนโกงมาก โกงสุดๆอ่ะอ่ะอ่ะไม่รู้แหละว่ามันจะโกงแค่ไหน แต่ว่าในมุมของ damage อะ damage แรงมาก คือเป็น damage feel เดียวกับเวก้าเท่าที่นึกถึงอะเวก้าแอนนี่เป็น burst แบบแทบจะ one shot ได้เลยเอาจริงๆ แค่ปา skill หนึ่งกับ skill สามดึงจบคือตายเลย ยิ่งกว่าลักอีกฉันบอกเลย อีลักคือมันต้องล็อกโดนปาบอล ulti อันนี้คือไม่ต้องค่ะ แป๊บเดียวจบอย่างนี้แล้วก็ได้ เอ็ม วี พี ด้วย ได้แบบงงๆนะคะ
นี่ ตาแรกจริงๆ เปิดซีซั่นมายังไม่ได้เล่นสักเกมเล่นอีออโรราตัวแรกเลยนะคะ แล้วเปิดมาก็ได้ เอ็ม วี พี เลยนะคะ ความสวย ถ้าอยากให้ฉันเล่นออโรราอีกหรือว่าอยากให้เล่นตัวอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
You are period. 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 Period.